บชน.ยอมรับตำรวจละเว้นหน้าที่กรณีดาราสาวไต้หวันยืนยันไม่ได้สั่งลบคลิปส่วนเรื่องรีดเงินต้องรอผลสอบ
ดารานักท่องเที่ยวนะครับชาวไต้หวันที่มาเที่ยวในประเทศไทยแล้วก็บอกว่าถูกตำรวจไทยนั้นรีดเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนั้น อาทิตย์ที่แล้ววันศุกร์นะครับเราก็รายงานข่าวไปแล้วทั้งสองฝ่ายคือตำรวจแล้วก็ดาราปรากฏว่าคำถามก็คือว่าจะเชื่อใครเพราะว่าดารานั้นบอกว่าถูกรีดจริงแต่ตำรวจบอกว่าไม่มีไม่มียืนยัน
นั่นน่ะสิ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่างามหน้าแล้วก็งามไส้อีกแล้วเพราะ
อา
ได้พบข้อมูลข่าวสารจริง ว่าตำรวจรีดเงิน วิธีการลงโทษทำยังไงครับก็คือว่าย้ายก่อนครับผู้กำกับสน.ห้วยขวางอยู่ในพื้นที่อสมทนี่เองครับ รวมทั้งผู้ที่บอกว่าเป็นคนรีดตำแหน่งก็คือว่าผบ.โม แล้วก็มีการชี้แจงเหตุผลต่างๆนะครับโดยวันนี้นะครับได้เห็นภาพว่าที่ทาง ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับคือเป็นเจ้าของพื้นที่ ได้มีการแถลงข่าวโดยพลตำรวจโททิติแสงสว่างครับ ได้แถลงข่าวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้หลังจากที่ข่าวสารอึมครึมมาก่อนหน้านี้หลังจากที่คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์นะได้ตอกย้ำประเด็นนะครับในช่วงเช้าเดี๋ยวจะมีไลฟ์มีมี เฟซบุ๊ก ของคุณชูวิทย์ด้วยนะครับ แต่ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลออกมาบอกเลยนะครับบอกว่านะครับ สิ่งที่คุณชูวิทย์นั้นสงสัยด่วนที่สุดตำรวจรีดเงินของดาราสาวไต้หวันนั้นจริงหรือไม่อย่างไร โดยเฉพาะคุณชูวิทย์นะครับได้มีการตั้งคำถามว่าเรื่องนี้มันจริงครับ คุณชูวิทย์โพสต์มาตั้งแต่เช้าเลยครับว่าจริงอย่างไรบ้างจริงก็คือว่ามีการรีดไถจริงนี่นะโดยนะครับ คุณชูวิทย์บอกว่าคนที่ยืนยันได้นั่นก็คือว่านักท่องเที่ยวชาวไทยที่มีสามีเป็นชาวสิงคโปร์แล้วก็ไปเที่ยวในวันนั้นด้วยรับเลยนะครับว่าเธอนั้นเป็นคนที่มาจ่ายเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาท แล้วก็มีคลิปด้วยแล้วก็สิ่งที่คุณชูวิทย์โพสต์ออกมาข้อความตรงนี้แหละครับ มีการลบคลิปที่หน้าด่านที่หน้าสถานี ที่หน้าสถานทูตจีนด้วยครับลบคลิปกล้องบนหมวกของตำรวจที่ด่านด้วยกล่อมให้คนขับแกร็บยืนยันว่าดาราสาวไต้หวันให้เมาพูดไม่รู้เรื่อง นะครับอยู่ที่ด่านแค่สี่สิบนาทีแล้วก็อ้างว่ากล้องรถบันทึกกล้องนะครับหน้ารถบันทึกนี้ได้เพียงยี่สิบวันจึงไม่มีภาพดังกล่าวนั้น
อ้าว
รวมทั้งการปล่อยคลิปสารพัดเพื่อดิสเครดิตของดาราสาวไต้หวันแล้วก็มีการตอบโต้แก้แทนลูกน้องตนเองโยนไปว่าสาวไต้หวันนั้นแต่งเรื่อง คุณชูวิทย์บอกกันนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการสั่นสะเทือนมากนะครับ เอ่อเป็นเรื่องที่บอกว่างามไส้ด่วนที่สุดด้วยนะครับที่ออกปรากฏออกมาหลังจากนั้นไม่นานครับท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็แถลงครับตามภาพที่ปรากฏเมื่อสักครู่นี้ก็ชี้แจงประเด็นนะครับบอกว่าเอ๊ะเรื่องของการลบภาพคลิปนะครับมันก็เป็นไปไม่ได้ครับที่จะมีการลบเนี่ยนะโดยเฉพาะคลิปที่บอกว่าอยู่ตรงบริเวณหน้าสถานทูต สถานทูตจีนเหรอครับอันนั้นเป็นเรื่องของทางการจีนนะครับเราก็ขอข้อมูลอยู่แต่ไม่สามารถที่จะดูได้ตอนนี้อย่างไรก็ตามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกล้องที่ว่าติดหมวกตำรวจนะครับที่คุณชูวิทย์สงสัยนั้นบอกว่าลบไปจริงนะครับแต่ลบจากการลบเองหรือยังไงบ้างแต่ไม่เป็นไรข้อมูลมันฟื้นกลับมาได้ไปอย่างนั้นครับแล้วก็บอกต่อไปด้วยนะครับบอกว่าดูหลักฐานทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดจากหลากหลายที่แล้ว เนี่ยนะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นยังไม่มีประจักษ์พยานหลักฐานว่ามีการนี่นะจ่ายเงินกันจริงนะครับท่านผู้ชมดูภาพกล้องวงจรปิดไปด้วยนะครับว่าวันที่เกิดเหตุนั้นมาอย่างไรบ้างนะครับเอาเดินมากลุ่มผู้หญิงดาราสาวนะครับพร้อมกับพรรคพวกเป็นยังไงบ้างนะครับก็มีคนที่เป็นคณะหลายๆคนที่เดินมาแล้วก็มีการถูกรีดไถยังไงบ้างนะครับอันนี้เป็นภาพหลากหลายมุมครับตำรวจก็เลยเอามาพิจารณาทั้งหมดแล้วครับ
อืม
โดยเฉพาะวันนี้ท่านผบชนบอกว่าตำรวจทั้งหมดนะครับที่อยู่ในด่านวันนั้นคือกระทำผิดนะครับคือการปฏิบัติหน้าที่นั้นคือละเว้นครับผิดเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อความบกพร่องมาตราหนึ่งห้าเจ็ดคืออะไรครับบอกว่าตั้งด่านตรวจแล้วก็พบว่าดาราสาวกับเพื่อนนี้มีบุหรี่ไฟฟ้าปรากฏว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันนำเข้าจากต่างประเทศครับแล้วมันผิดกฎหมายซึ่งตำรวจไทยจะต้องจับใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าจับจริงแต่พอมีการจ่ายใต้โต๊ะไปปั๊บนี่นะ
ค่ะ
ก็เลยปล่อยครับนี่แหละครับถือว่ามีความผิดมห้าสิบเจ็ดอันนี้ตำรวจบอกเองนะครับถามว่าประเด็นเรื่องรับเงินล่ะมันต้องแยกกันว่าอย่างนั้นท่านอธิบายนะครับจะต้องสืบต่อไป
อ๋อ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง